สวัสดีค่ะมากินข้าวนะคะ ตับไก่ทอดโรยพริกป่นกินแบบง่ายๆเนี่ยชิ้นเดียวก็พอแล้วเนี่ยแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ข้าวไม่ต้องเยอะเนาะกินแค่นี้นะคะโรยพริกป่นนะคะ นี่นะคะ กินแบบง่าย แสนจะง่าย อร่อยอร่อยก็แสนจะอร่อยนะคะ โรยพริกป่นไปสักหน่อยนึงเนาะ นี่นะคะกินนิดเดียวพอแล้ว อืม ก็อร่อยเหมือนกันนะอร่อยค่ะ นี่ตับทอดนะคะ เราใช้น้ำปลามา ใส่ไปนิดนึงนะคะนี่ค่ะ อร่อยไหมคะอร่อย ถามไม่รู้หรอกเราก็ตอบเองเนาะ อืมอร่อยจัง ค่ะ ค่ะมากินกันได้เลยจ้าค่ะ อืม โรยพริกป่นแล้วอร่อยมาก ค่ะ มาอร่อยกันได้เลยจ้า นี่นะคะ มีส้มหนึ่งผลด้วย อืม อืม นี่ค่ะ ตับทอดแล้วก็พริกป่นค่ะเนี่ยข้าวกินง่ายๆ อืม ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะข้างนอกนะคะติดถนนเลยนะคะอร่อยนะคะเจ้านี้นะคะเป็นเจ้าใหม่นะคะเดี๋ยวดูท้องถนนนะคะจนช่วงเช้าวันวันนี้นะคะนี่นะคะรถก็แล่นไปแล่นมานะคะเรากินอยู่ข้างทางนี่แหละค่ะอร่อยอร่อยเลยนะคะร้านนี้นะคะนี่นะคะก็จะมีทุกอย่างเลยนะคะมีสาหร่ายนะคะแมงกะพรุนนะคะนี่นะคะอร่อยเป็นบะหมี่นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะสวัสดีค่ะนี่ค่ะวันนี้เราว่าก็มีแตงโมนะคะซื้อแตงโมมานะคะถุงละยี่สิบบาท นะคะก็ทำแล้วนะคะแล้วก็เป็นนี่ซื้อ เมนูอาหารนะคะผัดพริกปลานะคะผัดพริกปลานะคะใส่ผักบุ้งนะคะอร่อยนะคะนี่นะคะเข้มข้นเลยแม่ค้าขายนะคะ นี่นะคะ อร่อยอร่อยนะคะวันนี้ก็เป็นเมนูซื้อนะคะเมนูซื้อนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
เมนูแกงกะทิหอยจุ๊บค่ะน้ำพริกนะคะน้ำพริกผักปลาทูนะคะไข่นะคะ แซ่บๆค่ะนี่น้ำพริกนะคะค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
ทอดปลาส้มค่ะปลาส้มทอดนะคะนี่นะคะยังไม่เหลืองนะคะ นี่ทอดทอดทอดปลาส้มจ้า นะคะ ทอดให้เหลืองๆเลยค่ะ นี่นะคะ ปลาส้มทอดแซ่บอร่อยจ้า ปลาส้มทอดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมนี่ ปลาส้มทอดนะคะ อร่อยอร่อย ทอดเหลืองอร่อยเลยนะคะ อ่านี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุนะคะ บ๊ายบายจ้า นี่ค่ะ วันนี้ได้แกงไก่ใบยอนะคะ ใบยอกะทินะคะ เราใส่กะทินะคะ นี่เป็นใบยอนะคะ แกงไก่ใบยอนะคะ แกงไก่ใบยอ แกงเผ็ดนั่นแหละค่ะ แกงเผ็ด ใบยอนะคะ นี่นะคะ แกงเผ็ดใบยอกะทินี่ค่ะ ใส่ใบยอนะคะ ใบยอนะคะ ก็ใส่ไก่นะคะ เราใช้เนื้อไก่นะคะ นี่เข้มข้นเลยนะคะ วันนี้ใส่กะทิเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันและกันนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุนะคะ ปลาส้มทอดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมนี่ ปลาส้มทอดนะคะ อร่อยอร่อย ทอดเหลืองอร่อยเลยนะคะ อ่านี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุนะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันนะคะ นี่ค่ะ ข้าวผัดหน่อไม้ไก่นะคะ นี่นะคะ มากินกันได้เลยจ้า นี่นะคะ จะอร่อยแค่ไหนก็เราลองมาทาน มากินกันได้เลยนะคะ นี่นะคะคำแรก จะมีหน่อไม้นะคะ อืม ก็มีเผ็ดเผ็ดแซ่บๆไปเลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ตามกันเลยค่ะ นี่นะคะ อร่อยมาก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  นี่ค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ คลุกไปคลุกไป ค่ะ เผ็ดเผ็ดจ้ากินน้ำก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมนูอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ที่เห็นเห็นนี่นะคะแซ่บๆหลายๆเลยค่ะมีหมี่นะคะ นี่ค่ะข้าวผัดลูกชิ้นปลานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มากินซาลาเปานะคะ นี่นะคะซาลาเปานะคะ ไข่เค็มนะคะ ใบเดียวอิ่มได้นะคะ สบายสบายเลยค่ะที่ใบเดียวนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ ร้อนๆนะคะ นี่นะคะ มาหนูร้อนอยู่เลยจ้า นี่ค่ะ ใส่ไข่เค็มนะคะ เราก็ต้องแหวะออกนะคะ เพราะมันร้อน ใช้ช้อนดีกว่าร้อนนะ ช้อนช้อนช้อนนะคะ นี่นะคะ เขาบอกว่ามีไข่เค็มในนี้ จะอร่อยขนาดไหนยังไม่รู้เลยใช้วิธีนี้เลยนี่นะคะไข่เค็มเห็นไหมคะ ไข่ยังไม่ได้กินเลยเหนียว นี่ค่ะ อร่อยไหมคะนี่ค่ะไข่เค็มนะคะ ค่ะไปกินกันได้เลยนะคะไข่เค็มไข่เค็มจ้าอร่อยอร่อยนะจ๊ะค่ะสวัสดีนะคะ